เอาละครับ ตอนนี้นาทรจะประเดิมแล้วต้อยประเดิมแล้วรถไม่เคยเหยียบดินเลย
แต่มาเช็คหน่อยมาเช็คหน่อยน้ำมัน ใส่แต่น้ำมัน
ไม่เหยียบดินครั้งแรกอยู่บ้านยายติ๋วนี่แหละ
น้ำมันมีตำแหน่งมันก็บอกขีดวะ
มอเตอร์ไซค์ยายติ๋วโอ้ป่ารถใหม่วะฮะ
นี่ละ น้ำน้ำมันมีตำแหน่งมันคือบ่บอกคือระดับน้ำมันวะ
จังหวะ จังหวะ
ระดับน้ำมันมันคือบ่มีขีดบอก
เนี่ย อันนี้คือคล้ายๆกับมันเต็มอยู่ใน indicator แถบดำๆเนี่ยมันฟูนนี่
วันนี้ เออแสดงว่าเต็มแล้วมันเต็มเยอะน้ำมันเต็มเยอะ
มันฟูนมันฟูนมันฟูน
อ๋อสิสตาร์ทแล้ว
อ่าสตาร์ทสตาร์ท
ดับเมฟาดเนี่ยนะ
อ่า สตาร์ทนั่นชึงแล้วชึงแล้ว อ่ะใส่เกียร์ถอยหลัง อ่าถอยถอยถอยโอ้โหระบบถอยหลังนี่แน่นอนมากอ่าเหมือนรถ
นี่แหละเกียร์ถอยหลังนะเออนี่แหละเกียร์ถอยหลัง
สมัยรุ่นดั้งเดิม อ่ารุ่นไหนรุ่นนั้นก็ต้องถอยแบบนี้ใส่เกียร์ถอยหลัง อ่าอยากได้ความเร็วเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับอัตราบิด อ่าบิดมากก็ ไปเร็ว บิดไม่มากก็ไปช้า โอ้แน่นอนแท้วะแต่ทอนประเดิมแล้ววะ ขอท้าแล้วขอท้าแล้ว ได้การแล้วได้การแล้วอ๋อขาตั้งลงปั๊บ
แต่ขันเราขาตั้งลงปั๊บดับรถ
ดับเลย นอกจากบิดสวิตช์แล้วก็มีขาตั้งที่ที่ดับเครื่อง
ขันเราขาตั้งลงมันจะดับก่อนเลย
แน่นแท้ๆว่ะโอ้นวัตกรรมใหม่ว่ะ
สอบมันก็จะสอบหลายจังเนาะ
<laughs>